รู้หรือไม่อั่งเปาไม่ใช่ซองใส่ตังค์ธรรมดา แต่ยังเป็นยันต์กันสิ่งชั่วร้าย ถึงแม้ว่าชื่อและลักษณะจะเปลี่ยนไป แต่นัยยะสำคัญยังแฝงด้วยความปรารถนาดีดังเดิม หนึ่งไฮไลท์ของเทศกาลตรุษจีนที่หลายคนต่างรอคอยกันมากที่สุด นั่นก็คือการได้รับอั่งเปาที่เพียงแค่เห็นซองแวบๆในมืออากงอาม่า ต่างก็รู้สึกดีใจจนเนื้อเต้นกันแล้ว แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าอั่งเปานั้นยังเป็นสัญลักษณ์ของการขับไล่วิญญาณร้ายด้วย ว่ากันว่าธรรมเนียมการให้อั่งเปามีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉิน คนเฒ่าคนแก่มักจะนำเหรียญที่ร้อยเชือกสีแดงมามอบเป็นของขวัญให้กับเด็กๆ โดยเรียกเหรียญเหล่านั้นว่ายาซุยเฉียน ที่หมายถึงเงินขับไล่วิญญาณชั่วร้าย เพื่อช่วยป้องกันภัยอันตรายและปัดเป่าโรคภัย ตำนานเล่าว่ามีปีศาจร้ายนามว่าซุย ทั่วกายเป็นสีดำสนิท ยกเว้นบริเวณมือที่ไม่มีสี โดยในคืนส่งท้ายปีเก่าของจีน ปีศาจซุยจะมาแตะศีรษะของเด็กที่กำลังหลับจำนวน 3 ครั้ง ทำให้เด็กล้มป่วย หรือเสียชีวิตในท้ายที่สุด จนกระทั่งสามีภรรยาคู่หนึ่ง ตัดสินใจสวดอ้อนวอนขอให้เทพเจ้า ช่วยคุ้มครองลูกของพวกเขา เมื่อเทพเจ้าได้ยินคำอธิษฐาน จึงส่งนางฟ้า 8 องค์ลงมาช่วยเหลือ โดยนางฟ้าทั้ง 8 แปลงร่างเป็นเหรียญจำนวน 8 เหรียญที่ห่อด้วยกระดาษสีแดง และเฝ้ารออยู่ใต้หมอนของเด็กน้อย ในคืนที่ทุกคนกำลังเข้าสู่ห้วงนิทรา ปีศาจซุยก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมมุ่งหน้าไปยังเตียงของเด็กน้อย ทันใดนั้นลำแสงสีทองก็พุ่งออกจากกระดาษสีแดง ทำให้ปีศาจตกใจและหายไปในที่สุด เรื่องราวอันน่าอัศจรรย์นี้ถูกเล่าปากต่อปากไปทั่วหมู่บ้าน ภายหลังชาวบ้านจึงเริ่มห่อเหรียญด้วยกระดาษสีแดง เพื่อปกป้องเด็กๆ ให้รอดพ้นจากปีศาจร้าย แต่เมื่อเวลาผ่านไป บทบาทของยาซุยเฉียน ในฐานะสิ่งปัดเป่าภยันอันตราย ก็ค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยการเป็นสัญลักษณ์แห่งความปรารถนาดี และการอวยพรแก่เด็กๆ นอกจากนี้ยังมีตำนานจีนอีกหลายเรื่องที่เล่าถึงประวัติของอั่งเปา เช่น ในสมัยราชวงศ์ซ่ง ว่ากันว่ามีเด็กกำพร้าคนหนึ่ง ใช้ดาบที่ได้รับสืบทอดจากบรรพบุรุษ มาช่วยชาวบ้านเอาชนะปีศาจร้าย ที่มีลักษณะคล้ายกับมังกรได้สำเร็จ ชาวบ้านจึงนำเงินบรรจุในซองแดง แล้วมอบให้เป็นของตอบแทน ปัจจุบันคำว่ายาซุยเฉียน หรือเงินขับไล่วิญญาณชั่วร้าย มักถูกเขียนเป็นคำว่ายาซุยเฉียน ที่หมายถึงเงินเพื่อปัดเป่าความชรา ทั้งยังถูกเปลี่ยนมาใส่ซองสีแดงแทนกระดาษห่อสีแดง